สวัสดีครับ กลับเข้ามาอยู่กับ Channel Gameconlover กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราอยู่กับโปรแกรม Microsoft Access นะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ลองแทรกรูปภาพนะครับ กับฐานข้อมูลของเราครับ เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูในส่วนของตอนที่แล้วนิดนึงนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยเรามีในส่วนของตารางนะครับ แล้วก็แบบฟอร์มเก็บเครื่องมือของเราไว้ในระบบแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีการแยกเก็บประเภทนะครับ มีประเภทของเครื่องมือ ตอนนี้เราแยกออกมาเป็นสาม สามระบบนะครับ แยกประเภทไว้นะครับ ก็คือมีเครื่องมือในส่วนของงานระบบไฟฟ้า ระบบทั่วไปและระบบงาน ไอ ที นะครับ ในวันนี้ครับ เราก็เลยตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าเราอยากจะลองทำระบบการเบิกคืนเครื่องมือนะครับ โดยอ้างอิงจากตาราง User นะครับ ซึ่งตาราง User เราเคยสร้างไว้ในตอนแรกๆแล้วนะครับ ในวันนี้ครับเราจะให้ User ของเราเบิกเครื่องมือเพื่อไปใช้งาน และนำมาคืนในระบบนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูทีละขั้นตอนนะครับ ว่าจะประกอบด้วยขั้นตอนในการสร้างหรือการเตรียมแบบฟอร์มและตารางอย่างไรบ้างครับครับ ตอนนี้นะครับเรามีตารางเครื่องมือแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเตรียมตาราง User ให้พร้อมกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มรูปภาพนะครับ ประกอบเข้าไปเป็นตัวแทนของพนักงานด้วยนะครับ ให้มีให้มีรูปภาพของพนักงานด้วยนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Design View นะครับ เราใช้ชื่อนะครับ Field Name ว่า Image User นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ Data Type ครับ เลือก Attachment ครับ เท่านี้ครับ แล้วก็บันทึกครับ จะเห็นว่ามีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถแทรกรูปภาพของพนักงานได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขออนุญาตแทรกรูปพนักงานประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมครับ ค้นหารูปภาพของเรานะครับ อ่า Image User นี่ครับ คุณทุเรียน อ่า คุณทุเรียน คุณทุเรียนอยู่ไหน อ่า เรากดโอเคครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แอดมะม่วงครับ มังคุดครับ ครับ ตอนนี้เราก็มีรูปภาพประกอบของพนักงานของเราเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตารางเครื่องมือก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ปิดตารางก่อนนะครับ ครับทีนี้ครับในส่วนของโจทย์ที่เราตั้งไว้ครับ วันนี้เราจะมาลองทำระบบการเบิกและการคืนครับ เราจะสร้างตารางข้อมูลขึ้นมาหนึ่งตารางครับ เพื่อจัดเก็บระบบข้อมูลการเบิกครับ เราตั้งชื่อว่า ไอ โอ tool นะครับ ก็คือ in out นะครับ เอาง่ายๆคือ in out tool นะครับ เบิกแล้วก็คืนนะครับ ออกไปแล้วก็กลับมานะครับ ไอ โอ tool ตรงตรงตัวเลยนะครับ field name ครับ ก็เป็น ไอ ดี ไอ โอ นะครับ เป็น auto number ครับ อันนี้เป็น field อัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้ว date ครับ date ไอ โอ นะครับ อันนี้ให้เป็นยืมก่อนนะครับ เป็นวันที่ครับ date time ครับ อ่า ส่วน property อันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตใช้เป็น medium นะครับ แล้วก็ date ไอ โอ แล้วก็เป็น in ครับ อันนี้คือคืนนะครับ date time เหมือนกันนะครับ property ครับอ่ะ name ครับอ่าใช้เป็น user ครับ เราใช้เป็น user แล้วกัน user ไอ โอ ก็คือชื่อผู้ชื่อผู้เบิกนะครับ แล้วก็ pass อ่า แล้วก็ tool ครับ tool ไอ โอ ก็คือเครื่องมือที่เราเบิกไปนะครับ เสร็จแล้วเรา remark ไว้นิดนึง remark ไอ โอ นะครับ เสร็จแล้วเรามีคำว่า close ซี แอล เอส close ไอ โอ ก็คือปิดนะครับ เมื่อคืนมีการส่งคืนเรียบร้อยนะครับ ระบบก็ปิดให้นะครับ เอาเป็น yes no แล้วกันนะครับ อันนี้ครับ ครับ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่จะประกอบกับตารางการเบิกการคืนของเรานะครับ ก็จะมีนะครับ วันที่ยืมนะครับ วันที่คืนนะครับ ผู้เบิกนะครับ รายการเครื่องมือที่เบิกไป แล้วก็มีหมายเหตุนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นตัวสำหรับปิดระบบนะครับ เมื่อมีการคืนเรียบร้อยนะครับ เท่านี้ครับสำหรับตารางครับ ตอนนี้เราก็สร้างตารางข้อมูลเพื่อเก็บข้อมูลของการเบิกคืนเครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปสร้างฟอร์มนะครับ เพื่อทำการจัดเก็บระบบการเบิกคืนข้อมูลกันนะครับ ขั้นตอนเราเอาแบบตรงๆตัวตามระบบที่มีให้เลยนะครับ ไปที่ create นะครับ แล้วเราเลือกที่ฟอร์มนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัว wizard อัตโนมัติเลยนะครับ พอเราเลือกนะครับ จะเห็นว่าเราก็จะได้ฟอร์มสำหรับการเบิกเครื่องมือมาครบทุก field นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะไปที่ Design View กันต่อในการปรับนะครับตัวรูปแบบของการวางรูปแบบของการแสดงข้อมูลตามที่เราต้องการอีกครั้งหนึ่งครับนะครับ จะเห็นว่ามี field ต่างๆ เข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในในตัว wizard ของตัวสร้างฟอร์มตัวนี้นะครับ เขาจะใส่เป็น Layout ให้ เดี๋ยวเราขออนุญาตเอา Layout ออกก่อนนะครับ เพื่อเวลาเราจัดเราจะได้ตามรูปแบบของเราที่เราต้องการได้นะครับเดี๋ยวเราเอา Layout ออกนะครับ คลิกขวาเอา Layout ออกก่อนนะครับ Remove Layout นะครับ ทีนี้เราก็จะจัดได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราใช้อันนี้ครับวันที่เบิก อันนี้เป็นวันที่คืน ผู้เบิกนะครับ ผู้เบิกใช้ เครื่องมือที่เบิกครับ อันนี้เราใช้เป็นคำว่าหมายเหตุนะครับ ตัวอาจจะใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเราขอปรับให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการก่อนนะครับ อาจจะใหญ่ไปหน่อย โอเคครับ ครับ เท่านี้ครับ เราก็จะได้ในส่วนของ format ทีนี้เราก็จัดตามความสวยงามตามที่เราต้องการ ในขั้นตอนนี้ครับ เราลองมาดูกันทีละส่วนก่อนนะครับ ในส่วนแรกครับ โดยปกติแล้วการเบิก การเบิกเครื่องมือนะครับ เราก็จะต้องให้ผู้ใช้นะครับ หรือว่าทราบผู้ใช้ก่อน เราจะเปลี่ยน field นะครับ text box ตัวนี้นะครับ ให้เป็น combo box นะครับ เพื่อที่จะได้เลือกผู้ใช้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ อย่างสมมติว่าตอนนี้เป็น text box อยู่ เราคลิกขวาครับ แล้วไปที่คำว่า change to เราเลือกที่ combo box นะครับ เราจะเลือกชื่อผู้ใช้มาไว้ใน combo box นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ data ก็จะเป็น user ไอ โอ นะครับ row source นะครับ มันจะมี row source กับ row source type นะครับ อันนี้เป็น table query นะครับ เราจะเลือกจาก table หรือ query ที่เราต้องการ ให้เราเลือกที่ user ครับ ลองเข้าไปในส่วนของ property ตัวนี้ครับ เราจะเลือก user มา เอาชื่อมาเลยนะครับ นี่เราใช้ชื่ออย่างเดียว เป็น name ครับ ปรับ yes ครับ ลองไปดูผลลัพธ์นิดนึงก่อนครับ ผู้เบิกใช้คือใคร จะเห็นว่ามีชื่อของ user มาแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้อย่างที่เราสร้างไว้นะครับ เมื่อเราเลือกชื่อ user แล้วนะครับ เราอาจจะอยากทราบว่า user คนนี้เป็นใครนะครับ เราอาจจะให้แสดงรูปหรือข้อมูลโปรไฟล์ของ user คนนั้นๆด้วย เดี๋ยวเราลองมาสร้างกันครับ เดี๋ยวเราเซฟไว้ก่อน เราใช้คำว่า form นะครับ ไอ โอ ตรงตรงตัวเลย แล้วก็ tool ครับ เมื่อสักครู่นี้เราสร้างตัวแบบฟอร์มสำหรับการเบิกคืนเครื่องมือแล้ว โดยเราเริ่มที่การเลือกชื่อผู้ใช้นะครับ ก็คือเลือกชื่อของผู้ที่มาเบิกตัวเครื่องมือก่อนนะครับ โดยเราตั้งโจทย์ว่าเราอยากให้แสดงรายละเอียดของผู้ที่มาเบิกด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองนำตาราง user นะครับ มาสร้างเป็นแบบฟอร์ม แล้วจะไปสร้างความสัมพันธ์กับตัว subform หรือว่าฟอร์มย่อยอีกครั้งหนึ่งครับ เราเข้าไปที่ฟอร์ม user ก่อนอ่า table user ครับ เราเข้ามาที่ table user ครับ แล้วไปที่ create ครับ เลือกที่ฟอร์มครับ form wizard ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าตัวเมนูนี้นะครับ ก็จะสร้างรายละเอียดของ user ผู้ใช้ขึ้นมาให้เรา เดี๋ยวเราจะลองมาแก้ไขแล้วปรับให้เป็นของเรากันก่อนนะครับ เราเอา ไอ ดี ออกนะครับ เอา ไอ ดี ออก username เอาออก password เอาออกด้วยนะครับ ชื่อแผนกเอาไว้นะครับ ชื่อผู้ใช้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราเอา layout ออกก่อนนะครับ remove layout ปรับขนาดให้ อันนี้เราใช้คำว่าผู้ใช้นะครับ ผู้เบิกอ่าเราใช้เป็นคำว่าผู้เบิกครับ เราให้เหลือแค่แผนกนะครับ ชื่อผู้ใช้แล้วก็ image นะครับ อันนี้เราให้เป็นคำว่าผู้เบิก เราจัดให้สัดส่วนเอา layout ออกด้วยนะครับ เอา layout ออก เวลาเรานำไปสร้างเป็นฟอร์มย่อยนะครับ จะได้มีอัตราส่วนไม่ใหญ่ หรือไม่เล็กจนเกินไปนะครับ อันนี้แผนกนะครับ ชื่อผู้เบิก โอเคครับ เราใช้เท่านี้ครับสำหรับตัวฟอร์มที่เราต้องการนะครับ เราเซฟครับ ใช้เป็น F user นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ มี F user เก็บไว้ก่อนนะครับ มีแล้วนะครับ กลับเข้าไปที่ F I O tool นะครับ ที่ Design ครับ เลือกที่ฟอร์มย่อยหรือ subform นะครับ สร้างพื้นที่ก่อน นะครับ ให้เลือกนะครับตัวแบบฟอร์มที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือ F user นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับให้กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างฟอร์มหลักและฟอร์มย่อย นะครับ ก็คือเวลาเราเลือก user ไอ โอ นะครับ ให้ แสดงเฉพาะ นี่ครับตัว name ที่ตรงกัน นะครับ อ่าใหญ่ไปหน่อยไหมเราปรับขนาดนิดนึง นะครับ ลองดู ทีนี้ลองมาดูผลลัพธ์กันครับ อ๋อโอเค ฟอร์มนี้เปิดอยู่ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ เมื่อกี้เราลืมปิด อ่าปิดให้หมดก่อนเลย นะครับ ปิดฟอร์มนี้ก่อนนะครับ เข้าไปที่ เอฟ ไอ โอ Tool นะครับ จะเห็นว่า อ่า เดี๋ยวเราปรับ จะเห็นว่ามันแสดงผู้เบิกแล้ว แต่ว่าขนาดยังไม่โอเค เราก็ปรับขนาดตัวนี้นิดนึงนะครับ ให้สัมพันธ์กันระหว่างฟอร์มหลักกับฟอร์มย่อย อันนี้คือเราเลือกในมะม่วงนะครับ ถ้าเราเลือกนางลำไย อ่า โอเค อันนี้มาแล้วนะครับ เราจะลองมาทำในส่วนของตัวเครื่องมือที่เราจะต้องการเบิกอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้ได้รูป หรือว่าได้ข้อมูลของสินค้า หรือว่าเครื่องมือที่เราต้องการนะครับ เราจะใส่ฟอร์มย่อยอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้เป็นฟอร์มย่อยในส่วนของเครื่องมือ นะครับ เข้าไปที่ Design View ก่อน นะครับ ปรับเครื่องมือนะครับ ตัวนี้ Change to ครับ เปลี่ยนให้เป็น Combo Box เหมือนเดิมครับ เลือก Row Source เป็น Tool Table Tool นะครับ แล้วเข้าไปเลือกรายละเอียดครับ เราจะเลือกที่ Name นะครับ Name Tool กดปิดแล้วก็ตอบ yes นะครับ เพื่อบันทึกครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์ จะเห็นว่ามีรายละเอียดของเครื่องมือมาแล้ว นะครับ เราต้องการเบิกอะไร นะครับ เราก็สามารถค้นหาได้ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะสร้างฟอร์มย่อยเพื่อแสดงเครื่องมือที่เราต้องการเบิก นะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมครับ ไปที่ Tool นะครับ เสร็จแล้วเราเลือกที่ Create เลือกที่ฟอร์ม จะเห็นว่าเครื่องมือมาแล้ว เรา เข้ามาที่ Design View เพื่อปรับ อันนี้ก็เครื่องมือปรับขนาดนิดนึงนะครับ ให้ สวยงาม ไอ ดี เราไม่เอานะครับ เราไม่ใช้ เราไม่ดู เอาชื่อนะครับ แล้วก็ จำนวนที่มีอยู่ หมายเหตุเราก็ไม่เอา เราเอาออกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเอา Layout ออกด้วยนะครับ ตอนนี้ขนาดโอเคแล้วเราเอา Layout ออก นะครับ เท่านี้ครับ เราเซฟไว้ว่า form Form Tool นะครับ เราก็ปิดนะครับ กลับเข้าไปที่ในส่วนของ Form ไอ โอ ของเรานะครับ เมื่อกี้นี้เรามีผู้เบิกแล้ว เวลาเราเลือกชื่อผู้เบิกนะครับ เราก็จะเห็นว่าอ๋อ คนนี้คือคนที่มาเบิกนะครับ เราจะเลือกเครื่องมือที่เราจะต้องการใช้นะครับ เหมือนเดิมครับ Sub Form นะครับ หรือว่าฟอร์มย่อยครับ เลือกฟอร์มที่เรามีก็คือ Tool นะครับ เลือก Tool นะครับ ชื่อเครื่องมือ เสร็จแล้วเลือก Name Tool ครับ Finish ครับ เราลองมาดูผลลัพธ์กันครับ กดบันทึกครับ แล้วไปที่ View ครับ จะเห็นว่าเมื่อเราเลือกชื่อเครื่องมือ ก็เราก็จะเห็นเครื่องมือที่เราต้องการจะเบิกเรียบร้อยนะครับ หรือเลือกชื่อผู้ที่ต้องการจะใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้สองส่วนครบนะครับสำหรับการที่เราจะเบิกเครื่องมือไปใช้ครับ เดี๋ยวเราขอปรับขนาดตรงนี้ให้เท่ากันนิดนึงนะครับ ลองมาดูสองตารางนี้ครับ ครับ นี่ก็คือในส่วนของการเบิกนะครับ เครื่องมือนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เราแค่ได้ในส่วนของผู้เบิกและเครื่องมือที่ต้องการจะเบิกนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปเราจะมาทำในส่วนของการเบิกและการคืนให้เสร็จครับ พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนหน้าครับ สวัสดีครับ